มาเบิ่งอาหารโยโรกันจ้ะกะซิมีโอโยโร <laughs> คริสต์มาสคริสต์มาสกะซิมีขาหมู ขาหมูอบจ้ะแล้วก็ตับ ตับเขาเจ้าเอิ้นนะก็มีการนี่มีออน
Maksa.
มักซาลาติ โก
Lanttu, lanttu.
Ah.
เอาลันตุ
Tämä maksa.
ลันตุลันตุแล้วก็บักแครอทแล้วก็มักกะตับแม่นหยังเนาะนี่เนาะ
Peruna.
La,
Rasa oli vai?
peruna, joo.
Peruna joo.
เปรูน่าอืมบักมันฝรั่งจ้ะแล้วก็สลัดแล้วก็อุ้ยเบิ่งเอารถพี่น้องหลายอย่าให้เว้า you can take own photo can take small slow soft kaunis ดูเลย
No niin, se oli siinä mun ruokailu.
Tämä on niinku iltarukous. Ruokarukous. Luetaanko koulussa? Mitä ei ole niin kuin ennen.
Onko se mitään, eikö mitään aamun avausta ole semmoista? Joo, jostain radiosta kuullut, on niinku tavallaan semmoinen hiljainen
Red wine.
ensin.
โอ้ย
Joo.
Meillä alkaa heti koulu. Riippuu mikä ope, mikä ope.
Joo, joo.
จ้าเดี๋ยวมื้อนี้แม่ป่าขอตัวกินข้าวก่อนเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวมาพอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบเด้อจ้าเด้อแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแจ้งกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ๊ายบายก่อนจ้าบ๊ายบาย